โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการแชร์ไฟล์ใน Google Drive นะครับอันนี้ผมจะแชร์ Google Sheet นะครับที่ผมได้จัดทำไว้นะครับ วิธีการแชร์นะครับ เราสามารถที่จะแชร์ นี่ครับเมนูด้านบน สองนี้ก็ได้นะครับ หรือจะคลิกขวาที่ไฟล์นะครับ แล้วเลือกไปที่ รับลิงก์หรือว่าแชร์ก็ได้ทั้งสองอย่างนะครับ แต่ถ้าเป็นแชร์แบบที่เป็น รูป แชร์แบบนี้นะครับ จะเป็นการแชร์ในลักษณะเหมือนเราระบุอีเมล ไปหาบุคคลนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นการแชร์แบบนี้ก็จะเป็นการที่ เรานั้นเอาลิงก์ คัดลอกลิงก์เนี่ยไปให้กับ กลุ่มคนนะครับ มันก็เข้ามาที่เมนูเหมือนกันนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าเนี่ยครับการแชร์ก็จะง่ายขึ้นนะครับ ดูที่ว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ครับ บุคคลผู้มีสิทธิ์เข้าถึงเนี่ยนะครับ อนุญาตจำกัดสิทธิ์โดยไฟล์ทั่วไป นะครับ สนับสนุนอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้คือเขาเปลี่ยนใหม่นะครับ รูปแบบแต่ก่อนไม่ใช่แบบนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะแชร์ในลักษณะเหมือนการเข้าถึงทั่วไปนะครับ ก็คือเนี่ยครับ ถ้าจำกัดก็ ให้เฉพาะคนที่เราอยากจะแชร์ นะครับ หรือเฉพาะ domain name ที่เป็น อีเมลที่เป็น domain name ของโรงเรียนขององค์กรนั้นๆนะครับ หรือจะให้ทุกคนที่มีลิงก์นะครับ สามารถเข้าไปดูนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นบทบาทว่า เข้าไปดูในลิงก์ที่เราส่งไปให้แล้วเนี่ยเขาสามารถมีบทบาทอะไรบ้าง เช่นอ่านได้อย่างเดียว เป็นผู้แสดงความคิดเห็นหรือสามารถที่จะ เป็น editor ก็คือจัดการแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพิ่มลบไฟล์ได้อะไรเงี้ยครับ อันนี้ผมจะแชร์เป็นแบบลิงก์นะครับ ก็กดคัดลอก แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถเอาลิงก์นะครับไป วางหรือไปแชร์ให้กับ คนอื่นนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาดูไฟล์งาน ของตัวนี้นะครับ ก็ลองไป แชร์กันดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ